เรายังอยู่ที่ข้อ 5 นะคะ หน้า 12 ข้อ 5 มีผลไม้ 6 ชนิด มีแก้วมังกรชมพู่มะละกอละมุดฝรั่งน้อยหน่า 6 ชนิดนี้อ่ะมีชนิดละผล ชนิดละ 1 ผล โจทย์ต้องการเลือกผลไม้ 4 ชนิด เป้าหมายของข้อ 5 คือเลือกผลไม้มาแค่ 4 ชนิดนะคะ โดยต้องมีมะละกอและละมุดรวมอยู่ด้วย โดยต้องมีมะละกอและละมุดรวมอยู่ด้วย เราจะเลือกยังไง จะเลือกได้ ให้เลือกมา 4 ชนิด เอามะละกอไปแล้ว เอาละมุดไปแล้ว เหลืออะไรที่จะเลือกได้มีกี่ชนิด เอามะละกอไปแล้ว เอาอะไรไปแล้ว ละมุดไปแล้ว โอเคไหม เหลือกี่ชนิดที่เราจะเลือกได้ 1 2 3 4 เหลือ 4 ชนิด อันนี้ 4 ชนิด นะคะ แล้วเราเลือกเท่าไหร่ เราเลือกมากี่ชนิดใน 4 ชนิดนี้ เราเลือกมาอีก 2 ชนิด อะไรก็ได้ใน 4 ชนิดนี้ โอเคนะคะ ก็จะเป็น C 4 เลือก 2 ทำไมเลือกแค่ 2 เพราะเขาเลือกอะไรไปแล้ว มะละกอกับละมุดฟิกไปแล้ว โอเคเนาะ มันก็เลยเลือกได้อีกแค่ 2 ชนิดจาก 4 ชนิด โอเค เข้าสู่จะเป็น 4 fac ส่วน4ลบ2 2 fac หารด้วย2 factorial ออกมาเป็น ตึงตึง2 factorial คือเลข 2 ตัดทอนกันออกมาได้เท่าไหร่คะ ได้กี่วิธี 6 วิธี โอเค